คนเห็นได้ประโยชน์ได้
ช่วงของการเดินทางนะคะ ล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศสองข้างทางตอนเช้าตรู่นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ จะเห็นว่าสบายตาค่ะ ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะได้เรือนะคะ เรือหางยาวขนาดใหญ่ค่ะ บรรจุคนได้ประมาณ 15 คนนะคะ โดยอภินันทนาการจากท่านกำนันประเสริฐค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นั่งฟรีนะคะ และนี่นะคะ ผู้หญิงเสื้อม่วงที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ คือเจ๊อีนะคะภรรยาคนสวยของพี่ชื่นนะคะ พี่ชื่นคนที่ใส่แว่นตาดำนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอีกสองท่านเช่นกันค่ะ เรือลำนี้นะคะของท่านกำนันประเสริฐนะคะลำใหญ่มากนะคะ สะดวกสบายนะคะ นั่งมาสะดวกสบายนะคะ เราก็เหมาะกับการทานชากาแฟบนเรือก็ได้เลยค่ะ ทานชากาแฟตอนเช้านะคะ แล้วก็ดูทิวทัศน์บรรยากาศรอบๆสองข้างทางไปนะคะ นี่นะคะดูนะคะ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาจะเห็นว่าธรรมชาติบรรยากาศสองข้างทางดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงเช้าตรู่แบบนี้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้สวยมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าเดินทางออกมาสู่อ่าวทะเลแล้วนะคะ อ่าวทะเลบ้านดอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ต่อไปด้วยเรือหางยาวลำนี้นะคะ ไปสู่เกาะเสร็จนะคะ เกาะเสร็จนะคะที่ไชยานะคะ เพื่อไปดูสำรวจสถานที่ไว้สำหรับที่จะไปบินพารามอเตอร์พรุ่งนี้เช้านะคะ วันอาทิตย์นะคะ